ปัญหาของประเทศในขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสู้รบ ตามแนวชายแดน ไม่ว่าจะเป็นการที่เรายังจะต้องฟื้นฟู พื้นที่ที่ประสบกับภัยพิบัติที่รุนแรงเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามีการเมืองที่มีความเป็นเอกภาพ การเมืองที่มีพลังการเมืองที่มีอำนาจเต็มเนี่ย มันน่าจะผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ด้วยดีกว่า เสียดายว่าการ จะเรียกว่าชิงไหวชิงพริบทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำให้เกิด การชะงักงันขึ้นนะครับสิ่งที่อยากจะเรียกร้องก็คือว่า ตัวนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาล นะครับก็ต้องมุ่งมั่นในการ ดำเนินภารกิจทั้งสองเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นด้วยดีนะครับแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งอยู่ซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัด โดยปริยายนะครับมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับผมก็เข้าใจว่าคนในรัฐบาลแม้กระทั่งตัวท่านนายกเองก็ต้องมาใช้เวลากับเรื่องของการรณรงค์หาเสียง นะครับ ปัญหาเรื่องการเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มี อำนาจเต็มในแง่ที่ว่า รักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่เข้ามา เรื่องการตัดสินใจในเชิงนโยบายใหม่ๆก็คงทำไม่ได้ นะครับเรื่องของงบประมาณก็อาจจะมีข้อจำกัดด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเข้าสู่การเลือกตั้งก็จะมีประเด็นที่ต้องมีเรื่องของกกตอีกนะครับเพราะฉะนั้น อย่างน้อยที่สุดนี่ ถ้าเริ่มต้นวันนี้เนี่ยนายกกับรัฐบาล จะดูแลว่า ภารกิจหลักๆเหล่านี้เนี่ยไม่ถูกกระทบ หรือให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้มากกว่าครับส่วนเรื่องการเลือกตั้งก็ว่ากันไปครับตามกระบวนการ